ไปนะคะ
งวด งวดก่อนนะมันจะมีสองหลัก หลักสาม กับหลักสอง
งวดนี้ดับหยัง
งวดนี้ดับสองครับงวดนี้ดับสองครับ
ดับสอง
งวดนี้ดับสอง
ครับ
จัดไปจัดไป จัดไป
แต่ว่าเดี๋ยวขอเบิ่งอันนี่จักบึดแน่เด้อนี่เอาอันเล่มใหญ่
เบิ้งครับเบิ้งเลยครับ
เอาตัวเล่มน้อยมาเบิ้ง
เนี่ยเดี๋ยว อันนี้คือแอดจะให้เบิ่ง
นะคะแป๊บหนึ่งนะคะพี่น้อง
อันนี้คือตั้งแต่งวดวันที่1
ไหลมา
มิถุนายนก็คือตอนไปทายพ่ออยู่วัดดงนาเพิ่นงานบวงสรวงเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับ ครับครับงานบวงสรวง
อันนี้เพื่อบางท่านเพิ่นจะลืมจังซี่แหมค่ะ
มื้อนั้นใส่เสียเหลือง
ทบทวนแม่นบ่ทบทวนให้เบิ่ง
ทบทวนกับบางคนเพิ่นเขามาใหม่เพิ่นจะบ่รู้จังซี่
ครับครับครับ
บ่ฮู้ประวัติเนาะ
ผู้ที่ติดตามคุณพ่อเขาเจ้าก็สิฮู้เลยแล้วก็บอกว่าให้มาตาม
ครับ
แต่ว่าบางท่านเขามาใหม่เพราะว่าเพิ่งเปิดตัวตะกี้พ่อนี่เราย่านดังเราบ่อยากให้ทายแม่นบ่แม่
นะคะ
เอาบัดนี้คุณพ่อเราก็
มื้อนั้นลบกล้องอยู่มันยังบ่บีบ
<laughs> ลบบ่วิดว่าซั่น
พี่น้องพ่อเพิ่นกับแม่นแห้งนะคะ
โอ
เพราะว่าสี่หางหนึ่งนะคะมี 07 29 25แล้วก็38นะคะ
้ ยายเป็นผู้อยู่หลัง
คุณพ่อเราอยาก
ยาย
เพิ่
ลบ
มานั่นพ่อใหญ่เสือเหลืองๆซั่นเด้ยาย
นเป็นเลขคำนวณเพิ่นนะคะ
แม่นว่าซั่น
งวดนี้7งวดนี้งวดที่71นะคะ
ค่ะ
ถาม
เพราะว่าเขาทุกงวดนะคะบันบ่เคยพลาดนะคะเพิ่นว่านะคะ
เพราะว่าก็ อยากถามเพิ่นว่าคันทายออกอากาศแล้วมันเป็นอันตรายแก่เจ้าของบ่ไปสินะ
เจ
บ่เป็นหยัง
บ่
บ่มาเลยนะคะ
ดอกพ่อ
ครับ
สองนี่บ่มาเลยบ่
อยู่นี่ดับเจ็ด
แม่น
เจ็ดก็บ่มี
ครับ
เจ็ดกับบ่มี บัดงวดนี้
ดับสอง
ดับสอง
เลยมันสิมีแต่71 73พอต้นขามสองไป
ต้องข้ามสองไป
ครับสองมันดับ
โอ้บ่มี72
ครับบ่มี72
อ๋ออันนี้
จ้ะ
อ๋ออันนี้16อันนี้คืองวดก่อนนี่เนาะค่ะงวดที่ผ่านมานี่เนาะพ่อ
ครับเขียนใส่อันใหญ่ไว้แต่ว่า
อ๋อเดี๋ยว
เก็บไปเลยนะคะ
มันบ่ได้ขีดวงกลมคือนี่
โอ้นี่งวดที่ผ่านมา
อันนี้คือชุดเต็มแต่ว่าอันชุดวงกลมก็มีแล้วก็มีอยู่เนาะค่ะ
ชุดเต็ม อยู่ในนี้
แคปเลยนะคะแคปเลยนะคะ
อันนี้คือสถิตินะคะนี่ตัวนี้ กับ เข่า07เนาะพ่อเนาะแต่ว่าพ่อแห่งวงกลมตัวนี้ให้
แคปเลยนะคะเจจินดาจะบ่ได้เขียนนะลงแล้วลงเลยนะคะจะ
วงกลมตัวนี้แหละ
แล้วก็
บ่เขียน
กับตัวนี้
29 25
นะคะบ่มีปากกาเขียนคือโมนะคะ
แล้วก็ 03
2530
ให้สี่หางวงกลมให้สี่หาง
แม่นค่ะ
ครับงวดนี้ก็สี่คือกัน
พ่อเราสิให้วงกลมให้สี่หางทุกงวด
เบิ่งเอาวงกลมให้สี่หางนะคะเอาโตออกกับพ่อ โอ้ย จักสิแม่นคักหรือบ่แม่นคัก
บางครั้งกับอาจสิบ่ออกตัววงกลม
ครับ
แม่น
แต่ว่ามันเป็นจังซี่เรียกกลมหนึ่งถ้าตัวหนึ่งออก
ฟัง
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่ และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
ตรงๆอย่างที่ตัวหนึงที่ออกกลับคือตัว
อ๋อเป็นตัวกราฟแม่นบ่ค่ะพ่อ
ครับ ตัวที่สองเป็นตัวกลับ มองหันมันออก92มันบ่
ค่ะ
ครับ
ตัวนี้ออก07
ค่ะ
งวดก่อนคือกัน02กับ 69
อ๋
โอ้มัน
มันจะออก
อ
จะออกกลับกัน
96 ครับมันจะออก 9 ที่ตัวหนึ่งเขาตรงๆถ้าเขาสองขาคือตัวหนึ่งตรงตัวหนึ่งกลับ
แต่ว่าจะมีตัวหนึ่งนี่เข่าตรง ตัวหนึ่งสีเข่ากลับ แต่ว่าแห่งบนล่างมาแน่นอน
ครับ
นี่เด้หลักฐานค่ะนี่หลักฐาน
ครับ
นี่หลักฐาน นี่02เข่าตรง69เข่ากลับ
เขากลับแต่ว่าบ่ได้เน้น
ค่ะ
งวดนั้นเน้น02 04
อ่ะ เมื่อยแล้ว
กับ 68 61 กับ 68
เพิ่นบอกว่าเน้นล่างความดิ02วันนั้น
นี่ผู้ทายกับเจตัง
ล่าง อันนี้เน้นล่างตัวใดพอ
เน้นล่างบ่
นี่ได้อยู่กับพศ อ่ะให้เพิ่นก่อนพศ
ก็ส่วนมากเน้นล่างครับ มันอยู่ออก75ครับ
เน้นล่าง75
ครับ
พอเรา
แต่ว่าถ้าตีย้อนหลังมันบอก75ได้เจ๊มันออก76กับ03ใช่ละ03
นี่เด้จิ้มลง
แต่อันนี้เน้น75ซื้อ บางทีมันจะบอกคือเก่าจังซี่นะ
อืม
แต่ที่ย้อนหลังที่มันออกมาแล้วคือ
แค่ไว้นะคะเลขเพิ่นบ่เคยพลาดนะคะ จะไม่ได้เขียนให้นะคะ
67 กับ 03
แคปเลยนะคะ
แต่ว่ามันจะออกอยู่ในนี่เก้าคู่เนี่ย
ครับ ครับมันออกในนี่แหละ
บนล่างอยู่ในนี่
ถ้าบ่เขาบนก็ที่คือเขาล่างขาเดียวนั่นสิก็มี
ก็มีเป็นบางครั้งเนาะพ่อเนาะ
เป็นบางครั้งครับเป็นบางครั้ง แต่มันเขาบนล่างมานี่3 งวดนี่แหละโอ้ 3งวดแล้ว
โอ้แต่เขาบนละ
งวดนี้เป็นงวดที่4เนาะเขาบนล่าง
เขาบนล่างเป็นงวดที่สี่แล้ว
ครับ
แต่ว่างวดนี้ก็บ่ฮู้ว่าสิเขาบนล่างบ่เนาะแต่ว่าคิดว่าบ่หลุดเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับ ครับบ่หลุด
ไม่หลุด
เพราะว่าเฮ็ดมาจังสี่ตลอดบ่หลุด
ไม่หลุดครับ
บ่หลุดจักเทีย บ่หลุดจักเทียนะคะพี่น้องค่ะบ่หลุดจักเทียนะ
70 งวดไม่เคยหลุดงวดนี้เป็นงวดที่71
ครับ
แม่นค่ะ
เพราะว่างวดนี้มา7หลัก7วิ่ง 7
มา วิ่งเจ็ด
ครับ วิ่ง7ล่อง0
รองศูนย์
ลองศูนย์
กับ3 ครับ
รองศูนย์กับสาม
กับสาม
ถ้า7มากก็คือที่มา03กับ05 04นี่แหละ แต่ว่า4ออกยากผมว่า
สี่ออกยาก
03 กับ05เน้น
เน้น03กับ05
ครับถ้ามี0
ถ้ามีศูนย์มันเอาไป
ครับถ้า 0มาก
เดี๋ยวแอดจะลอกให้เบิ้งอีกครั้งนะคะเดี๋ยวจะลอกนะคะเพราะว่ามีหลายกล่องเนาะค่ะ
ครับครับ
งวดที่แล้วเพิ่นว่องกลมกับเขาบนล่างนะคะพี่น้อง นะคะ
แต่ว่ามันเป็นตัวกลับตัวหนึ่ง
น้องแฟนเพจใจจินดานะคะ
เอาตัวนี้เนาะตัวนี้เนาะตัวมือนี้เนาะ
ครับย่ำ
เพิ่นจะบ่เคยพลาดแม้แต่งวดเดียวนะคะเป็นเลขคำนวณนะคะ
อันนี้มันเขียนจอกันปวดเนาะตัวหนังสือ
ครับก็ได้เยอะได้
บ่
ครับเขียนห่างๆ
เยอะครับ
ถ้ามันมามันก็มาเขาบนรางเลยนะคะ
ว่าผู้
แต่เพิ่นเน้นให้แล้วนะคะ
วงกลมให้สี่หาง
วงกลมให้สี่หางงวดที่แล้ววงกลมให้สี่หางเป๊ะเละรางบนเลยนะคะ
วิ่งเจ็ด
ครับวิ่งเกียร
วิ่งเจ็ดรองศูนย์กับสาม เลขมันมีอยู่เก้าหางครับ
มี10 หาง
โอ้10หาง
ครับ
ข่อยจ้องกว่าหมูข่อยต่ำกว่าหมู
เลข10หาง
แล้วกลับพร้อม
เอา
ครับมันคุณพ่อเรากลับให้เรียบร้อยแล้วว่าต้องไปกลับยากพี่น้องครับ71 73 74 75 76 78 39 05 04 03
พ่อหนูว่า03มันจะดังไหมพ่อ
บ่มีดอก บ่มีดอก3 9อยู่นี่
หนูคือ
บ่อยู่ในนี่บ่มี
เจ้าไปเว่าจะไหน
3 9
โอ้โอ้เลขเจ็ดครับโอ้โทษโทษหลายๆเห็นเจ็ดเห็นเจ็ดเป็นเลขสาม
39
ค่ะ
พอหลักเจ็ด
โมมี
ครับ
ค่ะพ่อขออนุญาต
ครับผม
เลข
โมมีดอก
เลขมันออกมาหัน
3610807 อันนี้คืออันนี้เป็นเลขที่ออกแล้ว
เลขที่ออก
ครับ
พอแล้วเอามาคำนวณเนาะค่ะ
ครับเอามา
ลักลัก
วิ่งนี่703แม่นบ่ค่ะ
ครับ
เลขวิ่ง ซื้อพ่อหยังก็ค่ะเดี๋ยว
พ่อ
พ่อดวงเฮง
ดวงเฮง
พ่อดวงเฮงเนาะ
พ่อดวงเฮง
ครับเอาแตะดวงแห้งกับพ่อเนาะเอาแตะดวงแห้งกับพ่อ
71 งวด ค่ะ
71
ครับ
71งวด
งวดไม่เคยหลุด
ครับ
แต่ว่าอยู่ในคลิปของแอดจะใส่สายยาของพ่อแล้วว่า71งวดเพราะว่างวดก่อน70งวด
เคยหลุด แมน
งวดนี้แอดก็ได้เป็น71เพราะว่ากัดถือมาแล้วก็ต้องนับขึ้น
แมน แมนค่ะ
คันงวดหน้าถืออีกก็จะเป็น 72นะคะ
แมนค่ะ
อันนี้
มีโค้ง โค้งสุดท้ายก็จะมีอีกว่าพ่อ
เอาแล้วแต่ว่ามันชุดเก่านี่แหละบ่ได้เฮ็ด
มัน
ไม่
ใหม่เลย
คือเก่าเลยบ่มีเฮ็
บ่มีเปลี่ยนบ่
ครับ
ดใหม่
มีเปลี่ยน
บ่มี
ครับบ่
เลข
เปลี่ยน
เปลี่ยนเลยนี่ชุดนี้
มีซ้ำนี่บ่มีโค้งสุดท้ายอีก
เฮ็ดเที่ยเดียว
พ่อเราซื้อแล้วสั่น
ซื้อแล้วซื้อตัวใดหนักแน่นี่
ซ้ำกันหมด
เสร็จเลย ใช้ตัวใดตัวใดเนี่ยเน้นๆชี้มาดู
บ่มีเน้นครับซื้อร่องพื้นนี่คือซื้อซ้ำกันเบิด
เสร็จเลย
ถ้าถือกันมันถือตัวใดตัวหนึงกันมันได้ซ้ำกัน
บ่หักพี่บ่หักน้องหักเสมอกัน
อ๋อพักเสมอ
บานั้นจังค่อยเน้นถ้าเน้นก็ที่ตามวงกลมนี่แหละ
อ๋อตัวเน้นคือตัววงกลม
ครับถ้าซื้อเน้น
งวดนี้แห้งหน่อยก็งวดก่อน
แม่น
บ่
สังเกตเบิ่งดีๆ
งวดก่อนนี่ยานมันหลุดเลยเฮ็ดสองหลัก เอากัด
งวดก่อน
มันมีหลักสามกับหลักสองมันบ่หลักสามมันสิมา03กับ05มันบ่เข้า หลักสองมันสิมา07กับ09มันเลยเข้าทั้งบนล่าง หวย09มันออก92 เป็น
มากกระจัดเลยค่ะพี่น้องกับบ่รู้คือกันนะคะ มีซัมนี่นะคะ
ครับมีตำนี้ล่ะ
เพราะว่าเลขเพิ่นเข้าทุกงวดนะคะ
หมดอันเขาเจ้า
ศูนย์หยังอยู่ข้าง
004
04ครับตัวนี้แล้วมันบ่เห็นอยู่นี่กลางๆหูนี่
ลักเจ็ดนะลักเจ็ดจะมีสี่คู่เนาะค่ะ มี75 76 78 79
มีเจ้าครูนะเบา
อ๋อ แล้วก็71 7อ๋อลักเจ็ดนี่สิหลาย
ครับ เพราะว่ารูดลักเจ็ด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกมีหกคู่
เลขผมว่านี่รูดลักเจ็ด
อ๋อค่ะ
เจอตัวเสริมมันนี่คือศูนย์กันศูนย์บ่หนีคือ03 05 04
ค่านี่
ครับ
นี่ติดศูนย์
คันศูนย์ยังอยู่เนาะค่ะ
ครับ
พ่อขนุสิซื้อ79มีสิทธิ์บ่เนี่ย
มีคือกันเพราะว่าอยู่นี่ก็มี79
79แล้วมีอยู่นี่
เดี๋ยวนะคะแอด
ครับ
แม่น
กำลังลอกเนาะค่ะแอดกำลังลอกอยู่นะคะ
มีครับ บ่อยู่ในนี่สิซื้อบ่ได้แต่80
มันดับ
เพราะมันบ่ได้เฮ็ดใจ แม่นบ่ซั่น
แม่น
โอ
บ่ได้เขียนลง
้ บ่ได้เขียนลงก็ซื้อก็บ่ได้
ค่ะท่านผู้ชมตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้าและก็มีสิทธิ์หลุดนะคะ แอดก็เป็นสื่อกลางในการนำเสนอตัวเลขเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะท่านผู้ชมก็ใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ท่านบ่มักบ่ชอบก็ผ่านค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็ขอท่านผู้ชมทุกๆท่าน โชคดีถูกหวยรวยเงินในงวดวันที่ 1 กรกฎาคม 2565 ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ
ย้อนตะขออันนี้แหละค่ะกับบ่ตีเพิ่นเนาะแต่ว่ามันมีคุณค่าเนาะค่ะกันผู้ใดศรัทธากะ ลองสั่งเบิ่งแล้วก็ลองเอามาใส่เบิ่งว่ามันเฮาสิถือเลขบ่ค่ะ
เบอร์โทรหน้าจอเนี่ยเนาะ
ฮะเบอร์โทรก็อยู่หน้าจอเพิ่นเด้อค่ะเด้อ
ดีดีครับดีหลี
แม่น ดีอีหลีนะค่ะ เพราะว่าหยังเห็นบ่นี่หากับมาเห็นบ่งวดบางยานี่ศูนย์กับมานี่เห็นบ่แต่ว่าบ่มักศูนย์ค่ะ
ครับ
แม่นอยู่ในกระเป๋าตลอดเนี่ยค่ะ เงินกับบ่ขาดกระเป๋าเด้อค่ะเด้อเพราะมันสิขาดมันกับเกี่ยวมากคือเก่าค่ะย้อนตะขอสร้างอันนี้ค่ะ
ที่ขาดในกระเกียวมันก็เขา
อืม
เกี่ยวมากคือเก่าค่ะบ่แม่นเกี่ยวสร้างได้จังเดียวเกี่ยวเงินมาใส่กระเป๋าเฮาก็ได้ค่ะจ้า
ครับ
ลองเบิ่งนะคะเด้อมักก็ซื้อมาค่ะ
บูชาไม่ได้เบอร์โทรหน้าจอเนาะ
ลองเสี่ยงโชคลองเบิ่งเนาะ นี่นะคะเบอร์โทรหน้าจอนะคะเด้อ ผู้ขายก็รอรอเด้อเจ้าค่ะ
น่าน สาธุสาธุ
นี่แหละค่ะ ผู้ขายก็รอรอ เห็นคนรอมาได้ยังจินดาก็เลยได้สั่งเพิ่นนะคะไว้เอามาไว้ในกระเป๋าค่ะทิ้งโตกับถือเลขค่ะ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง